Gluua เกมแนวล่าท้าผีตัวใหม่จากผู้พัฒนาคนไทย ที่จะพาพวกเราทุกคนย่างก้าวเข้าไปในสถานที่ต้องคำสาปพร้อมทั้งไขปริศนาของมันเพื่อที่จะปลดปล่อยวิญญาณร้ายและลบล้างคำสาปของพวกมัน ตัวเกมได้วางขายแล้วบน Steam ในรูปแบบของ Early Access เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนครับสำหรับคอเกมผีๆซ้ำๆอย่างผม ก็ต้องหาซื้อหาโหลดมาเล่นอยู่แล้ว เพราะอย่าหาว่าอวยเลยนะครับถ้าจะพูดถึงฝีมือในด้านการนำเสนอเรื่องผีสางลี้ลับเหนือธรรมชาติแล้วล่ะก็ผมว่าคนไทยที่มีวัฒนธรรมและความเชื่อที่ผูกติดกับเรื่องนี้มาช้านานย่อมสามารถที่จะวาดภาพความกลัวออกมาได้ถึงรสถึงชาติกันอยู่แล้ว ดูได้จากภาพยนตร์ผีหลาย ๆ เรื่องที่ผลิตออกมาสร้างความพรั่นพรึงให้กับพวกเราในหลายครั้ง หรือแม้แต่เกมผีๆที่ชาวไทยพัฒนาขึ้นมา ก็ได้ติดตราตรึงใจของเราหลายคนไปอีกนาน อย่าง Home Sweet Home ที่ออกมาสร้างปรากฏการณ์เมื่อหลายปีก่อนรวมไปถึงอารยาที่ถึงแม้ว่าจะขาดขาดอะไรไปหลายอย่าง แต่ถ้านับเรื่องความน่ากลัวและบรรยากาศ ก็ยังถือได้ว่ารักษามาตรฐานเกมสยองขวัญเอาไว้ได้อยู่ ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อมีเกมสยองขวัญแนวผีสางเทวดานางไม้ตัวใหม่จากคนไทยปล่อยออกมาให้เล่น เราก็ต้องมานั่งพูดกันหน่อยว่าเกมนี้จะสามารถวาดภาพและนำเสนอความน่ากลัวและความพรั่นพรึงของตัวเกมออกมาได้มากน้อยเพียงใด สวัสดีครับ ผม BeBornIX คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกมล่าท้าผีฝีมือคนไทยตัวใหม่อย่าง gluua มันจะน่าหวาดกลัวสมชื่อของมันหรือเปล่า ก่อนอื่นก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าณตอนที่ผมนั่งทำคลิปอยู่นี้ gluua ยังเป็นเกม Early Access อยู่ ดังนั้นทั้งเนื้อหา gameplay ของมันจะยังไม่สมบูรณ์แบบ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือณตอนนี้ตัวเกมที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ มันยังทำไม่เสร็จนั่นแหละครับ ดังนั้นในอนาคตมันอาจจะมีอัปเดตอะไรหลายอย่างเพิ่มเข้ามาในภายหลัง เพราะงั้นผมจะพูดถึงเฉพาะสิ่งที่ตัวเกมในช่วงนี้เป็นอยู่ ว่าผมชอบสิ่งไหนและสิ่งไหนที่ผมคิดว่ามันยังขาดอยู่ไปบ้าง แต่ทั้งนี้มันก็ไม่ใช่การตัดสินตัวเกมไปซะทีเดียวว่าตัวเกมนี้มันดีหรือแย่แต่คู่ควรแก่การจ่ายเงินซื้อมาเล่นหรือไม่ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นจะสามารถตัดสินได้จริงๆ ก็ต่อเมื่อเกมมันเสร็จแล้วนั่นแหละครับ gluua เป็นเกม multiplayer co-op ที่เล่นพร้อมกันได้ถึง สี่ คน ซึ่งผู้เล่นทั้งหมดนั้นจะถูกส่งไปยังสถานที่อาถรรพ์หรือต้องคำสาปทั้งหลาย และทำการไขปริศนาในพื้นที่แห่งนั้น และค้นหาต้นตอของเรื่องราวอันน่าสะพรึงที่เกิดขึ้น เพื่อทำลายที่มาของคำสาปและกลับไปนอนบ้านอย่างปลอดภัย ซึ่งถึงแม้ว่าถ้าให้พูดแบบนี้มันก็พอฟังดูลึกลับและน่าค้นหา แต่สุดท้ายนะครับ มันก็เป็นเกมเดินหาของในบ้านผีสิงเพื่อเคลียร์ mission นั่นแหละครับโดยในการค้นหาสิ่งต่างๆภายในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการหาไอเทมเพื่อเปิดประตูห้องลับ หรือการตามหาเบาะแสต่างๆ ให้พูดตามตรงก็จัดว่าไม่ได้ยากจนซับซ้อนหรือว่าง่ายจนเกินไป ซึ่งถ้าจะพูดชัดๆก็คือ ทุกปริศนาของ mission จะถูกบอกใบ้และถูกไฮไลท์เอาไว้ โดยหิ่งห้อยภายในเกมครับเมื่อคุณเดินสำรวจบ้านไปจนทั่ว คุณสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบพวกมัน เพื่อค้นหาคำใบ้ที่จำเป็นต่อภารกิจภายในตัวบ้านของคุณได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แน่นอนว่าตัว gameplay ของมันนั้นก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนัก คือคุณสามารถเลือกหยิบไอเทมได้ สอง อย่างจากทั้งหมด สาม อย่าง เพื่อที่จะใช้มันในการสำรวจบ้านผีสิงแห่งนี้ อย่างแรกเลยนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือไฟฉายครับ เพราะในเกมนี้นอกจากไฟฉายจะคอยให้ความสว่างกับตัวเราแล้ว มันยังเป็นสิ่งที่สามารถใช้ขับไล่วิญญาณร้ายที่ปรากฏตัวต่อหน้าเราได้อีกด้วย อีกอย่างก็คือกล้องถ่ายรูปที่เป็นไอเทมทางเลือก โดยมีไว้สำหรับถ่ายภาพบรรดาไอเทมอาถรรพ์ที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ในตัวบ้าน แต่ทว่าก็ไม่ได้มีผลกับตัวภารกิจ มันเป็นเหมือนกับ stage bonus ที่ถ้าหากเราทำเราก็ได้เงินเพิ่มหลังจากที่จบภารกิจนั่นแหละครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือแท่งหรรษา จี ที สองร้อย เออไม่สิ แต่เกมมันชื่อ จี ดี วัน ซึ่ง จี ดี วัน ที่ว่านี้เป็นอีกหนึ่งไอเทมสำคัญที่แทบจะขาดไม่ได้เลยสำหรับเกมนี้ เพราะมันเป็นไอเทมสำหรับค้นหาสิ่งของที่มีผลต่อตัวภารกิจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสำหรับปลดล็อกห้องลับ หรือจะเป็นท่อนแขนของศพมนุษย์ที่เอาไว้ใช้สำหรับทำพิธี ซึ่งการทำงานของมันก็ง่ายๆครับ เมื่อคุณเดินเข้าไปใกล้สิ่งของที่เกี่ยวข้องกับตัวภารกิจ ปลายเสาสัญญาณจะชี้ไปยังไอเทมเหล่านั้นเพื่อบอกตำแหน่ง แต่ว่าณตอนนี้นะครับ ถ้าจะให้พูดกันตามตรงสำหรับไอเทมอย่างไฟฉายนี้ โอกาสที่จะได้นำไฟฉายออกมาใช้นี้มันน้อยถึงน้อยมากครับ จนมันแทบจะเป็นไอเทมไร้ประโยชน์ไปแล้วด้วยซ้ำเพราะผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันปรับระดับเอาไว้ง่ายสุดหรือเปล่านะครับ เพราะนอกจากว่าเราอยู่ในพื้นที่นานจนเริ่มที่จะรับคำสาปของตัวพื้นที่ไม่ไหว จนทำให้ผีในพื้นที่ออกมาไล่ล่าเรา นอกนั้นเราแทบไม่มีโอกาสได้ใช้ไฟฉายเลยนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราใช้ไฟฉายในช่วงเวลานั้น แต่สำหรับผมนั้นมันแทบจะไร้ประโยชน์เลยครับ เพราะมันต้องใช้เวลาในการฉายไฟใส่ผีตัวนั้นเป็นเวลาพอสมควร แต่ผีที่ปรากฏตัวออกมาในเฟสดังกล่าว มันเดินเร็วจนผมไม่คิดว่าต่อให้ฉายไฟฉายใส่มันทัน มันก็ไม่น่าจะไล่ผีตัวนี้ไปก่อนที่มันจะเข้าถึงตัวเราได้อยู่ดีอ้อและที่ผมสงสัยนะครับทำไมไฟฉายมันมี recoil วะ แล้วยิ่งในเกมนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะห้อยไฟฉายเอาไว้ที่หัวไหล่ได้อย่าง Phasmophobia ต้องเลือกที่จะถืออย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อที่จะทำภารกิจ แต่ถ้าหากว่าคุณเล่นเกมนี้กับเพื่อนๆ คุณอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้มากเท่าไหร่นัก เพราะให้คนหนึ่งถือไฟฉายสำหรับส่องทางเอาไว้เตรียมพร้อมที่จะไล่ผี แล้วให้อีกคนหนึ่งถือ จี ดี วัน เพื่อไว้ค้นหาสิ่งของสำหรับทำภารกิจก็ได้ แต่ถ้าคุณเล่นเกมนี้คนเดียวแบบผมบอกเลยครับว่าหายนะเพราะคุณจะไม่มีใครมาคอยฉายไฟส่องทางให้กับคุณได้อย่างแน่นอน รวมไปถึงที่ว่าตัวคุณนั้นจำเป็นจะต้องถือ จี ดี วัน เอาไว้ตลอดเวลา เพื่อค้นหาสิ่งของต่างๆ นั่นก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะหยิบไฟฉายออกมาส่องทางได้เลย อีกทั้งบรรยากาศในตัวบ้านนะครับ มันก็ไม่มืดจนไม่สามารถที่จะมองเห็นทางได้อย่างเกมล่าท้าผีหลายๆเกมทำให้มันยิ่งไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหยิบไฟฉายขึ้นมาใช้เลยแม้แต่น้อย ยกเว้นว่าคุณจะซวยเจอผีสปอนอัดหน้ารัวๆเนี่ยนะ มาว่ากันต่อเรื่องร่างกายรับสภาพกับคำสาปภายในพื้นที่ไม่ไหว ที่ผมได้พูดเอาไว้ก่อนหน้า มันก็คือเงื่อนไขของการปรากฏตัวของผีที่จะมาไล่ล่าเราภายในพื้นที่นั่นแหละครับ ซึ่งทุกวินาทีที่เราอยู่ภายในพื้นที่ภารกิจ ร่างกายของเราจะค่อยๆถูกคำสาปร้ายในพื้นที่ ค่อยๆกัดกร่อนไปทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งเมื่อนานเข้าร่างกายของเราจะทนไม่ไหว และนั่นก็จะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่วิญญาณร้ายภายในพื้นที่ออกมาไล่ล่าเรา ซึ่งเอาจริงๆ มันก็คือค่า sanity ของ Phasmophobia นั่นแหละครับ ที่เมื่อค่านี้ลดลงต่ำมากๆ ก็จะยิ่งถูกผีไล่ล่าง่ายขึ้นนั่นแหละครับ แต่ของอันนั้นก็คืออยู่ในสถานที่ที่น่ากลัวจนค่าสติลดลงเรื่อยๆ แต่อันนี้เปลี่ยนเป็นร่างกายของเราที่ต้องแบกรับภาระกัดกร่อนจากคำสาปแทน ซึ่งแน่นอนครับสำหรับสถานะทั้งสองนี้เมื่อลดลงต่ำมากๆแล้ว เราก็สามารถที่จะกินยาเพื่อลดผลข้างเคียงจากสถานะเหล่านี้ได้ โดยในเกม Gluua นั้นเราจะไม่มีมอนิเตอร์คอยเช็คสภาพร่างกายและจิตใจของเราเหมือน Phasmophobia ดังนั้นเราต้องสังเกตเอาเองจากเสียงหัวใจที่ค่อยๆจะเต้นดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อร่างกายของเราเริ่มที่จะแบกรับคำสาปในพื้นที่ไม่ไหว จนเมื่อร่างกายย่ำแย่จนถึงขีดสุด เราจะได้ยินเสียงหอบหายใจของตัวละครเราด้วยเช่นกัน ซึ่งเมื่อเสียงหอบหายใจดังขึ้นเมื่อไหร่ ทุกวินาทีที่คุณอยู่ในพื้นที่ มันก็จะมีโอกาสที่ผีร้ายจะออกมาไล่ล่าคุณได้ทุกเมื่อ ซึ่งจะโดนหรือไม่โดนนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วล่ะครับ ดังนั้นในระหว่างที่ทำภารกิจก็หมั่นตรวจสอบชีพจรและฟังเสียงลมหายใจของคุณให้ดี ถ้าเริ่มหอบเมื่อไหร่ก็ให้รีบออกไปกินยา ก่อนที่คุณจะถูกผีส่งไปเริ่มภารกิจใหม่ นอกจากนี้สิ่งของอาถรรพ์บางอย่างภายในพื้นที่ เราก็สามารถที่จะเก็บมันมาวางไว้ตรงผ้าแดงตรงเต็นท์ด้านนอกพื้นที่เพื่อขายแลกเป็นเงินได้ครับ ซึ่งผมก็ขออนุญาตเตือนหลายคนเอาไว้ก่อนนะครับว่าคุณต้องแน่ใจก่อนว่าไอเทมชิ้นนั้นไม่มีความจำเป็นต่อภารกิจแล้วจริงๆ เพราะตัวผมนั้นเคยพลาดหยิบแขนและซากศพที่ยังไม่ถูกเอาไปใช้งานมาขายก่อนทำให้ไม่สามารถที่จะทำภารกิจได้เสร็จสมบูรณ์จนต้องออก mission แล้วเข้าใหม่ ซึ่งถ้าคุณโอเคกับมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ถ้าคุณขี้เกียจเล่นใหม่ มันจะชวนหงุดหงิดเอาซะเปล่าๆทางด้านความหลากหลายใน gameplay ตรงนี้ผมถือว่าเป็นจุดติที่ใหญ่ที่สุดของผมเลยก็ได้ครับ เพราะถ้าพูดกันจริงๆแล้วเกมนี้มีภารกิจเพียงอย่างเดียวของมันก็คือหาของ และการที่จะหาของในเกมนี้ก็มีวิธีเดียวณตอนนี้ นั่นก็คือการใช้ จี ดี วัน ในการช่วยค้นหาทำให้สีสันและความหลากหลายในการเล่นนั้นมันดูค่อนข้างจะจำเจไปหน่อย รวมไปถึงว่าเกมนี้ผมว่าตัวของผีนั้นปรากฏตัวน้อยและเป็น pattern ไปหน่อยครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้เจ้าผีร้ายที่ปรากฏตัวออกมามันจะยืนอยู่บนชั้นวางของของหน้าห้องทำงานภายในบ้านอยู่เป็นประจำ ตรงนี้ที่ผมรู้เพราะผมเล่นเกมนี้หลายรอบมากครับ จากการเผลอขายของในการทำภารกิจไอ้ตรงพรมแดงนั่นแหละครับ และทุกครั้งที่ผมเข้ามาทำภารกิจ ผมก็มักจะเจอสาวน้อยตนนี้ ยืนอยู่ตรงนี้เป็นประจำ ผมเลยคิดว่ามันน่าจะดีกว่าแหละครับ ถ้าเราเพิ่มความหลากหลายของการหลอกผีและการปรากฏตัวภายในเกมมากกว่านี้ เพราะจริงๆ นอกจากการปรากฏตัวของผีที่มันน้อยและซ้ำซากไปหน่อยแล้ว บรรยากาศในเกมก็จัดว่าดีมากครับ ซึ่งตัวของเกมนั้นมักจะบิ้วตัวละครของเรา โดยการให้ผีร้ายภายในบ้านเขวี้ยงปาข้าวของหรือทำของตกแตกให้เราตกใจเล่นๆอยู่เสมอ โดยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเกมมันรู้หรือเปล่า แต่ตัวของเกมนั้นเหมือนมันจะรู้ว่าตัวของผมนั้นจะเหม่อหรือทำสมาธิกับอะไรสักอย่างอยู่ ไอ้พวกเสียงดังตึงตังโครมครามมันก็มักจะมาช่วงนี้เป็นประจำทำให้หลายครั้งมันก็น่าหงุดหงิดและชวนหัวเสียสำหรับคนที่ไม่กลัวแบบผม แต่สำหรับคนที่กลัวนั้นน่าจะสร้าง pressure ให้กับผู้เล่นไม่น้อยแหละครับ ส่วนทางด้าน performance ของเกม ผมว่ายังเป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงกันอีกบานเลยครับสำหรับกราฟิกที่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายเท่าไหร่นัก แต่กลับ run ได้ไม่เกิน หกสิบ เฟรมในการปรับ setting เพียงแค่ High มันก็เลยจะแอบเซ็งๆหน่อย ซึ่งเอาจริงๆ ทางทีมงานก็อัปเดตแก้ไขตรงจุดนี้มาแล้ว แต่ณตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ มันก็ยังไม่สามารถ run เกิน หกสิบ เฟรมได้อยู่ดี ต้องปรับเป็น medium ถึงจะสามารถ run ได้ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ซีเรียสที่จะต้องปรับภาพเป็น medium หรือต้อง run น้อยกว่า หกสิบ เฟรมเพื่อเล่นเกม แต่สำหรับผมนะครับ ผมค่อนข้างมีปัญหาครับ ให้ปรับ medium ก็คงพอได้แหละครับ แต่สำหรับกราฟิกประมาณนี้ ผมเองก็อยากจะเล่น high กับเขาบ้าง ถึงแม้ว่าคอมพิวเตอร์ผมจะอายุอานามมากแล้วก็ตาม ซึ่งถ้าจะให้เล่นต่ำกว่า หกสิบ เฟรม ตอนนี้ก็ทำไม่ได้ครับ เพราะตาของผมชินกับ หกสิบ เฟรมไปแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเล่นได้ไม่มีปัญหานั่นแหละครับ แต่พอเล่นไปเท่านั้นแหละครับ นอนมึนหัวเป็นวันๆ เพราะงั้นวอนทีมงานนะครับเร่งแก้ไขหน่อยนะครับตรงนี้ กล่าวโดยสรุปแล้ว gluua นั้นเป็นเกมที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ และสำหรับผมมันยังไม่อยู่ในระดับที่เรียกว่าเอามาเล่นได้แหละครับ เพราะณตอนนี้ตัวเกมก็ยังมีภารกิจให้ทำแค่พื้นที่เดียว แถมเรื่องความหลากหลายในด้าน gameplay และอีกหลายเรื่องก็ยังคงซ้ำซากและจำเจไปบ้าง แต่ทั้งนี้นะครับ ผมมองเห็นถึงศักยภาพและความเป็นไปได้ของตัวเกม ที่จะสามารถพัฒนาให้กลายเป็นเกม multiplayer ล่าท้าผี ที่ฮอตฮิตในหมู่ผู้เล่น แต่ทั้งนี้ก็ต้องรอดูกันไปยาวๆแหละครับว่าทางทีมพัฒนานั้นจะสามารถผลักดันเกมนี้ให้ไปถึงฝั่งได้หรือไม่ ส่วนใครที่อยากจะลองซื้อมาเล่นในตอนนี้ ผมก็แนะนำว่าให้รอก่อนดีกว่าครับ เพราะคอนเทนต์นั้นมีน้อยมาก คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดในเรื่องนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะลองผมก็ไม่ห้ามนะครับ ก็ถือซะว่าเสียเงินติดตามขั้นตอนการพัฒนาของเกมนี้ ซึ่งสำหรับเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ก็ถือว่าไม่มากเลยไม่น้อย แต่ส่วนตัวผมนั้นผมเต็มใจที่จะมอบให้ทีมพัฒนานี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขาอย่าท้อไปก่อน เพราะจริงๆ ผมมีความรู้สึกว่าเมื่อเกมนี้พัฒนาจนเสร็จสมบูรณ์ทั้งในแง่เนื้อหาและ gameplay มันจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเกมหนึ่ง อาจจะไม่ถึงระดับ Triple A แต่มันก็จะสามารถทำให้ผู้เล่น Enjoy ไปกับมันได้แน่ๆ ซึ่งถ้าใครอยากจะลองเข้าไปเล่นและเข้าไปอุดหนุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมพัฒนา ก็สามารถเข้าไปหาซื้อมาเล่นกันได้ที่แพลตฟอร์ม Steam ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทครับ